สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับครับผมวันนี้จะ นำพระองค์นี้มาพูดคุยกับทุกท่านอีกทีหนึ่งเนาะ พระองค์นี้รู้สึกว่า ผมเพิ่งนึกได้ว่าสมัยก่อนมีเรื่องเล่านะครับสมัยก่อนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพิมพ์นี้เนาะ เขาเรียกหลวงพ่อเงินหลังหนังสือใช่ไหมหลังที่มีตัวหนังสือเนี่ย สมัยก่อน ย้อนกลับไปประมาณ30ปีตอนนั้นผมก็ยัง 30กว่าปีนะยังเป็นเด็กๆอยู่นะประมาณอายุ14 15นะน่าจะประมาณอายุ30กว่าปีนะ ประมาณ 2530 ถึง 2535นะเพราะว่าจำได้ตอนนั้น รู้สึกว่ายังจะไม่ได้เข้ามาในมาทำงานในเมืองนะในกรุงเทพนะ ก็ได้ไป นั่งฟังผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการมีอยู่ของพระพิมพ์นี้นะการมีอยู่ของพระพิมพ์นี้ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับการมีอยู่เนาะ ก็ ก่อนเข้าเรื่องก็ไปพูดถึงประวัติคร่าวๆของท่านก่อนก็แล้วกันนะครับเอาไปไวๆนะครับวันนี้ ก็หลวงพ่อเงินนี้ท่านเกิดเมื่อปี 2351 นะครับแล้วก็มาบวชปี 2372 นะครับ แล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบางคลานปี 2389 นะครับ 2300 ก็เป็น แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดยาวมาถึง 2462 เลยเนาะเป็นเจ้าอาวาสวัดอยู่ 10 กว่าปีนะประมาณไม่ขอโทษนะ10 กว่าปี70 กว่าปีนะครับ73 ปีเนาะ72 มาเป็นเจ้าอาวาสวัด89บวชตอนอายุ22 ปี22 ปี 22 ปี แล้วก็29โอ้หลวงพ่อเงินนี่ก็ ท่านได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอายุยังน้อยอยู่เหมือนกันเนาะอายุ20 กว่าปีเองเนาะ29 ปีนะ ใช่ไหมครับเกิดปี51ได้รับปี89 51 89 10อ๋อไม่ใช่ครับ39 ปี39 ปีนะแต่ก็ถือว่าอายุยังน้อยอยู่นะครับได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอายุ39 ปีนะ คาดว่าน่าจะ เป็นทางการนะครับ แล้วก็มามรณภาพปี 2462 นะ ครับผมมาถึงพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแล้วก็ขอโทษทุกท่านอีกทีหนึ่งที่เอาพระองค์เดิมมาทำคลิปนะเนื่องจากว่ามี รู้สึกว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระองค์นี้เนาะ พระองค์นี้ ขออนุญาตขยับไฟนิดนึงครับ ครับผม พระองค์นี้มีเรื่องเล่านะสมัย30กว่าปีที่แล้วนะมีเรื่องเล่าว่า พระพิมพ์เนี้ยอยู่กับ กำนันท่านหนึ่ง ที่อยู่จังหวัดพิจิตรนะอยู่กับกำนันท่านพระพิมพ์เนี้ยนะครับที่อยู่กับกำนันท่านหนึ่งอยู่จังหวัดพิจิตรซึ่ง กำนันท่านเนี้ยท่านเป็นหลานของหลานแท้ๆของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเป็นหลานแท้ๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานซึ่ง กำนันท่านเนี้ย มีพระพิมพ์นี้อยู่2องค์นะครับมีพระพิมพ์นี้อยู่2องค์แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีเซียนยุคเก่านะครับเซียนยุคเก่าไป เวียนว่ายเวียนวนเวียนไปขอเช่าพระพิมพ์นี้ของ หลวงพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นี้ของกำนันท่านนี้นะครับที่เป็นหลานของหลวงพ่อเงินเนี่ยเนาะปรากฏว่าวนเวียนไปหลายรอบก็ไม่ทั้งตำรวจนะทั้งตำรวจทั้งเซียนทั้งตำรวจทั้งเซียนทั้งทหารก็วนเวียนไปเช่าอยากได้พระพิมพ์นี้นะครับ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ปรากฏว่าก็ยังไม่ปล่อยนะพอมาจนแล้วจนรอดก็มีเห็นบอกว่ามีสสท่านหนึ่งนะครับที่ได้ไปนะก็ เป็นน่าจะเป็นสสคนที่เอาพระพิมพ์นี้ไปถอดพิมพ์นั้นจะเป็นคนเดียวกันนะครับซึ่งผมก็จากคลิปที่แล้วผมก็มาไล่เรียงลำดับเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆก็ปรากฏว่าน่าจะเป็นไปได้ที่ว่าสสท่านนั้นนะครับสสท่านนั้นที่สร้างพระเอาพระองค์นี้ไปถอดพิมพ์นะครับ ได้เช่าได้ซื้อไปองค์หนึ่งเนาะ ที่เหลืออีกองค์หนึ่ง ของหลวงพ่อ พิมพ์เนี้ยของอยู่ที่กำนันท่านนั้นที่เป็นหลานของหลวงพ่อเงินครับ ก็เหลืออยู่องค์หนึ่งเห็นบอกว่า ให้ใครไปสักคนหนึ่งครับแล้วก็พระองค์ที่สสท่านนั้นเอาไปถอดพิมพ์เห็นเขาบอกว่าหายด้วยนะครับหายไปด้วยเนาะก็เลย เขาก็เลย หากันไม่เจอว่าตกลงพระพิมพ์นี้หน้าตาเป็นยังไงกันแน่แต่ว่าเป็นพระที่สสท่านนี้ท่านถอดพิมพ์มานะ ซึ่งเหตุผลในการถอดพิมพ์ท่านให้เหตุผลว่าเนื่องจากพระสร้างน้อยนะครับหายากนะ พระสร้างน้อยหายากแล้วก็กลัวว่าต่อไปในอนาคตอาจจะมีคนลืมนะอาจจะมีคนลืมนะก็เลยสร้างพระพิมพ์นี้เอาพระพิมพ์นี้ขึ้นเอาไปถอดพิมพ์อีกทีหนึ่งนะก็เลยกลายเป็นรุ่นของสสเลยเนาะ กลายเป็นรุ่นของสสท่านนั้นเลยนะก็คือ เรื่องเล่าก็มีประมาณนั้นนะครับเรื่องเล่าก็มีประมาณนั้นเนาะลักษณะที่ทั่วๆไปที่เขาเล่าให้ฟังก็พระก็ เหมือนกับพระหลวงพ่อเงินทั่วๆไปครับแต่ว่าข้างหลังเขาเขียนคำว่าหลวงพ่อเงินเอาไว้ที่สังฆตินะครับ ก็นี่จะมีประมาณนั้นเนาะเรื่องเล่าเนาะเรื่องเล่าที่เคยได้ยินสมัยเด็กๆนะครับ ผมก็ลืมไปแล้วครับเรื่องเล่านี้ผมก็ลืมไปแล้วเนาะเพราะว่ามันผ่านมา30กว่าปีแล้วนะแต่พอบังเอิญวันนี้ก็ นึกเรียงลำดับนะเรียงลำดับ เหตุการณ์นะเรียงลำดับเหตุการณ์ว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินอันดับแรกแล้วก็ ฉุกคิดขึ้นได้ว่ามีเรื่องเล่าประเภทนี้อยู่นะมีเรื่องเล่าประเภทนี้อยู่ให้ ได้ยินสมัยก่อนนะ ลักษณะที่ น่าสังเกตนะลักษณะที่น่าสังเกตเกี่ยวกับพระพิมพ์นี้ก็คือ เนื้อหานะครับเนื้อหาจะไม่ไปตรงกับ พระพิมพ์นิยมนะครับเนื้อหาจะไม่ไปตรงกับพระพิมพ์นิยมทั่วๆไปอย่างเช่นพระ พิมพ์นิยม AB พระพิมพ์ขี้ตานะครับเนื่องจากโซนเนื้อโลหะจะต่างกันเนาะ แต่ว่า โซนของโลหะจะไปตรงกับพวกเหรียญนะครับ เหรียญจอบนะครับเหรียญจอบใหญ่นะโดยเฉพาะจอบใหญ่นะ ก็จะเนื้อห่อหาออกจะไปทางนั้นนะครับ ในประวัติเขาบอกว่า พระรูปหล่อ กับเหรียญหล่อเนี่ย สร้างคนละที่ครับสร้างคนละที่พระรูปหล่อเนี่ยสร้างที่วัดหรือเปล่าครับพระรูปหล่ออย่างเช่นพระพิมพ์ขี้ตาเนี่ยสร้างที่วัดอยู่แล้วนะครับพระพิมพ์ขี้ตาสร้างอยู่ที่วัดอยู่แล้วแต่ว่า พระของพระพิมพ์นิยมนี่ ผมไม่แน่ใจว่าประวัติของพิมพ์นิยมนี่สร้างที่ไหนแต่ว่าโซนเนื้อเขาไปในทางเดียวกันนะ กับพิมพ์ขี้ตานะพิมพ์ขี้ตาโซนเนื้อเขาไปทางเดียวกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่า ทั้งพระ พิมพ์นิยมแล้วก็พระพิมพ์ขี้ตาสร้างที่วัดนะครับแต่เหรียญ นี่เขาเห็นเขามีประวัติเขียนเอาไว้ว่า นำมาสร้างที่กรุงเทพนะในโรงงานในกรุงเทพนะครับ ฉะนั้น เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกับพระพิมพ์นิยม แล้วก็พระพิมพ์ขี้ตาของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจะโซนเนื้อจะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเวลาท่านจดจำเนื้อนะครับเวลาใครเล่นเนื้อนะใครเล่น เนื้อพระนะครับ ใครเล่นพระชนิดที่ดูเนื้อเป็นหลักนะครับก็อย่าไปจำผิดนะครับอย่าไปจำผิดนะระหว่างเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ดูเหมือนว่าทั้งสองอย่างนี้เขาจะสร้างคนละที่นะครับพวกเหรียญหล่อนี้เขามาสร้างในกรุงเทพนะให้โรงงานเขาหล่อขึ้นมานะส่วนพระรูปหล่อนี่น่าจะสร้างที่วัดนะครับ ครับผมมาถึงองค์ที่อยู่ในมือของผมนี่ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับแต่ว่าโซนเนื้อไม่ไปทาง พระรูปหล่อพิมพ์นิยมทั่วไปโซนเนื้อไปตรงกับเหรียญนะครับ คาดว่าพระลักษณะแบบนี้ สร้างพระพิมพ์เนี้ยของหลวงพ่อเงินสร้างที่กรุงเทพเพราะว่าพระ เนื้อของพระเป็นโซนที่ไปตรงกับเหรียญนะสร้างที่กรุงเทพ ก็ประมาณการได้ว่าตอนที่เอาเหรียญหล่อมาสั่งทำที่กรุงเทพคาดว่าน่าจะสั่งทำพระรูปหล่อพิมพ์นี้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่า พอทางวัดหรือทางคณะกรรมการทางหลวงพ่อเขาเห็นพิมพ์นี้แล้วเขาไม่ชอบนะครับเขาไม่ชอบก็เลยคิดจะ มาทำกันเองที่วัดแทนนะครับเขาไม่ชอบเนาะ เลยคิดมาทำกันเองที่วัดแทนนะครับก็เลยกลับกลายเป็นว่า พระรูปหล่อทำที่วัดพระเหรียญ หล่อ มาจ้างให้โรงงานเขาทำให้ประมาณนั้นเนาะฉะนั้น จากการ ประเมินคร่าวๆตามลักษณะเนื้อนะครับคาดว่าพระรุ่นนี้ทางวัดทางหลวงพ่อที่วัดแล้วก็คณะกรรมการจัดสร้างที่วัด ส่งไปให้โรงงานเขาจัดสร้างอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขามาล้มเลิกทีหลังนะครับฉะนั้นพระพิมพ์นี้ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยน่าจะหล่อขึ้นมาประมาณไม่เกิน1ช่อนะครับไม่เกิน1ช่อเนาะ1ช่อนี่เขาหล่อได้กี่องค์ก็ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะไปเปิดดูใน ประวัติเว็บไซต์ต่างๆแล้วเขาก็ปรากฏว่า1ช่อของการหล่อพระรูปหล่อเนี่ยก็จะไม่มีจำนวนแน่นอนนะครับไม่มีจำนวนแน่นอนนะครับเพราะว่าบางทีเขาทำช่อหลายชั้นน้อยชั้นมั่งหลายชั้นมั่งไม่เหมือนกันนะแต่คาดการคร่าวๆว่าน่าจะมีประมาณ1ช่อนะครับ1ช่อ1ช่อก็ถ้าตีคร่าวๆก็ประมาณ สักถ้าทำเป็น5ชั้นนะครับ5ชั้นก็มีประมาณสัก 40-50 องค์ได้หรือเปล่า5ชั้นนี่น่าจะไม่เกิน50องค์นะครับ ถ้าเกิดประมาณช่อหนึ่งนะ ช่อที่ว่านี้ก็คือเป็นช่อตัวต้นแบบนะช่อต้นแบบที่เขาสร้างขึ้นมาทำขึ้นมาแล้วก็มา ส่งมาให้ คณะกรรมการที่วัดเขาดูนะครับปรากฏว่าคณะกรรมการที่วัดเขาเปลี่ยนใจเอาไปเททองที่วัดแทนเอาไปเท โลหะที่วัดแทนก็เลยตัดพระรูปหล่อองค์นี้ออกไปนะไม่ให้โรงงานสร้างนะครับไม่ให้โรงงานสร้างเนาะให้สร้างแต่เหรียญครับให้สร้างแต่เหรียญฉะนั้น โซนของเนื้อ พระพิมพ์นี้นะครับจะไปตรงกับเหรียญนะครับจะไปตรงกับเหรียญหล่อนะจะไปตรงกับเหรียญหล่อเลยนะครับ ส่วนด้านก้นนี่ก็จะมี การติดช่อชนวนอยู่2จุดนะครับแตกต่างกับพิมพ์นิยมทั่วๆไปคือ แตกต่างกับพิมพ์นิยมทั่วๆไปที่เราท่านเคยเห็นกันคือ ช่อชนวนตรง พิมพ์นิยมทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีช่อเดียวเนาะ ตรงกลางๆนะ ตรงกลางแล้วส่วนพิมพ์ขี้ตานี่เขาจะไปติดตรงขอบมั่งติดอะไรมั่งแล้วแต่เนาะถ้าที่ผมเคยเห็นมานะ ติดตรงขอบถ้าเห็นรอยตะไบตรงไหนก็เห็นน่าจะติดตรงนั้นนะสำหรับพิมพ์ขี้ตานะถ้ามีรอยตะไบอยู่ด้านบนก็น่าจะติดด้านบนนะผมก็เคยเห็นด้านบนหัวเหมือนกันนะสำหรับพิมพ์ขี้ตานะแต่ส่วนใหญ่พิมพ์ขี้ตานี้เขาจะไม่ติดตรงกลางนะรู้สึกว่าเขาจะติดตรงขอบนะตรงขอบเนี่ยไม่งั้นก็ติดตรงบริเวณขอบฐานเนี่ย ก็คือเป็นช่างชาวบ้านเขาติดนะช่างชาวบ้านเขาติดนะ ถ้าได้ติดองค์หนึ่งเริ่มต้นติดองค์หนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะติดไปแนวทางเดียวกันนะสมมุติว่าติด ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหม พระองค์อื่นๆเขาก็จะติดตรงกลางตามแต่ถ้าสมมุติว่าติดตรงฐานตรงเนี้ย พระเขาก็จะมีลักษณะติดไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับฉะนั้นพระลักษณะแบบนี้ติดตรงฐานแบบนี้ก็จะมีอยู่ในชุดนั้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะผมเคยเห็นพิมพ์ขี้ตาแบบติดมีช่อนะครับพิมพ์ขี้ตานี่มีช่อนะ ที่ผมเคยเห็นนะ คือช่อเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ติดตรงกลางนะครับสำหรับพิมพ์ขี้ตานะครับ ครับผม ขออนุญาตย้ำเนาะขออนุญาตย้ำ เรื่องเล่านะขออนุญาตย้ำเรื่องเล่าก็คือสมัยก่อนเมื่อประมาณ30กว่าปีที่แล้วผมเคยได้ นั่งฟัง ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง พูดเกี่ยวกับ หลวงพ่อเงินพิมพ์หนึ่ง ที่หายากมากๆก็คือคาดว่าน่าจะเป็นพิมพ์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยนะครับน่าจะคาดว่าน่าจะเป็นพิมพ์ที่อยู่ในมือของผมเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินหลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อเงินหลังหนังสือคาดว่าจะเป็นพิมพ์นี้นะครับพระพิมพ์นี้ เคยอยู่กับกำนันท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดพิจิตรนะครับแล้วกำนันท่านนี้ท่านเป็นหลานของ หลวงพ่อเงินโดยแท้ๆนะครับหลานหลวงพ่อเงินแท้ๆเนาะแล้วก็ พระพิมพ์นี้อยู่กับกำนันท่านนี้มานานมากนะครับ มีคนอยากได้มากๆนะครับทั้งเซียนทั้งตำรวจ ทั้งเซียนทั้งตำรวจทั้งทหาร วนเวียนจะไปเช่านะครับไปขอเช่าอยู่กันหลายรอบก็ปรากฏว่าไม่ได้นะไม่มีใครได้ไปพอดีมีสสท่านหนึ่งนะครับ ได้ยินข่าวว่ากำนันท่านนี้มีนะก็เลยไป วนเวียนไปเอาจนได้มาองค์หนึ่งนะครับแล้วก็สสท่านนี้ท่านก็เอาพระพิมพ์นี้ไปถอดพิมพ์นะไปถอดพิมพ์จน ซึ่งเป็นที่มาของรุ่นว่า หลวงพ่อเงินรุ่นของสสอะไรสักอย่างนี้ครับผมจำชื่อไม่ได้นะเรื่องเล่าก็จะประมาณนี้เหตุผลที่สสท่านนี้สร้าง เอาพระพิมพ์นี้ไปถอดพิมพ์ก็คือ ท่านให้เหตุผลว่าเนื่องจากพระเขาสร้างมาน้อยนะครับ เนื่องจากพระที่เขาสร้างมาน้อย เขาก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้คนรุ่นหลังได้ลืมพระพิมพ์นี้นะครับ ได้ลืมพระพิมพ์นี้นี่คือเหตุผลของเขาที่เขาเล่ามานะ ลักษณะทั่วไปก็คือเหมือนกับหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมทั่วคล้ายๆนะครับ ไม่เหมือนนะครับคล้ายๆพิมพ์นิยมทั่วๆไปเพียงแต่ว่าด้านหลังตรงสังฆาติเนี่ยเขาเอาตัวตอกนะครับ ตัวตอกที่เป็นตัวอักษรมาตอกเป็นชื่อไม่ใช่ตอกที่ รูปหล่อที่หล่อแล้วนะครับตอกที่หุ่นเทียนกดที่หุ่นเทียนนะ กดที่หุ่นเทียนตัวกดตัวตอกนะครับ ซึ่ง อ่านได้ใจความว่าหลวงพ่อเงินนะครับ โซนเนื้อของพระพิมพ์นี้จะไปโซนเดียวกับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ไม่ไปตรงกับ รูปหล่อนิยมทั่วๆไปนะโซนเนื้อไม่ตรงกับรูปหล่อพิมพ์นิยมทั่วๆไปรูปหล่อพิมพ์นี้เขามีโซนเนื้อไปทาง เหรียญหล่อซึ่งตามประวัติบอกว่า เหรียญหล่อเนี่ย เอามาให้ที่โรงงานในกรุงเทพมาจ้างให้ที่ โรงงานในกรุงเทพเขาหล่อให้นะครับเหรียญหล่อนะเฉพาะเหรียญหล่อนะครับ แล้วผมก็คาดว่าทางวัดได้จ้างให้โรงงานเขาทำสร้างพิมพ์นี้ขึ้นมาด้วยทำพิมพ์นี้ขึ้นมาด้วยแต่ว่าโรงงานทำขึ้นมาได้แค่ตัวต้นแบบนะ ตัวต้นแบบนะครับ ซึ่งตัวต้นแบบเนี่ยคาดว่าน่าจะหล่อขึ้นมา ได้ประมาณแค่ช่อเดียวก็คือเป็นตัวต้นแบบแค่ช่อเดียว ช่อเดียวก็ตกประมาณมีหลัก10องค์นะผมคิดว่ามีอยู่หลัก10องค์นะก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่องค์เพราะว่าเข้าไปดู ในประวัติการหล่อ รูปหล่อทั่วๆไปแล้วเขาบอกว่าจำนวนไม่แน่นอนนะ ถ้าเกิดจำนวนไม่แน่นอนเพราะว่า บางที่เขาหล่อช่อใหญ่บางที่เขาหล่อช่อเล็กนะแต่ ในความคิดเห็นของผมเนี่ยอยู่ที่ว่าไม่น่าจะเกิน50องค์นะครับ ไม่น่าจะเกิน50องค์ถ้าสมมติแล้วถ้าหล่อ3ชั้น ถ้าหล่อ3ชั้นนี่น้อยใหญ่เลยนะครับหล่อ3ชั้นนี่มีอยู่ก็แค่ประมาณ10กว่าองค์เองเนาะถ้าหล่อ3ชั้นถ้าหล่อ4ชั้น5ชั้นเนี่ยอาจจะถึง30องค์นะครับ อาจจะถึง30องค์ก็น่าจะมีประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกไปอย่างที่บอกทุกท่านไปครับเขาเป็นตัวต้นแบบเนาะตัวทดลองตัวต้นแบบฉะนั้น การสร้างขึ้นมานะไม่เยอะหรอกครับไม่เยอะก็ ถ้าเป็นตัวต้นแบบจริงๆก็หล่อขึ้นมาไม่เกินช่อหนึ่งนี่ก็ถ้า ประเมินแล้วก็น่าประมาณจะ เอาจริงๆก็ไม่น่าจะเกิน20องค์นะ เอาจริงๆก็ไม่น่าจะเกิน20องค์นะ แต่ว่าถ้าคำนวณแบบกว้างๆหน่อยก็ไม่น่าจะเกิน50องค์นะถ้าเกิดทำช่อใหญ่ก็ไม่น่าจะเกิน50องค์นะครับ แต่ในกรณีนี้ก็คือเป็นพระต้นแบบนะครับเป็นพระต้นแบบจริงๆแล้วก็ทำออกมาไม่มากนะ น่าจะไม่เกิน20องค์นะครับน่าจะไม่เกิน20องค์สำหรับพระพิมพ์นี้นะครับ โดยส่วนตัวผม มองว่าแท้ทันนะครับแท้ทันแต่ว่าไม่ใช่พิมพ์ที่ลง ที่วัดเขาสร้างขึ้นมาเป็นพิมพ์ที่โรงงานเขาจัดสร้างขึ้นมาเป็นตัวต้นแบบนะครับแต่ว่าถูกทางวัดเขายกเลิกแม่พิมพ์นี้ออกไปนะครับซึ่งทางวัดเขาก็ไปทำเองนะครับทางวัดไปทำรูปหล่อเองนะครับฉะนั้น พระพิมพ์นี้ถึงไม่ มีให้เราท่านเห็นกันแพร่หลายเหมือนกับพิมพ์นิยมทั่วๆไปนะครับ ก็เลย จะเห็นออกมาน้อยมากแล้วก็จะเห็นเป็นได้ยินเป็นแค่เรื่องเล่านะสำหรับพระพิมพ์นี้ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะทันนะครับทันนะครับกระแสโลหะความเก่าของโลหะทันเลยนะครับ ทันหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเพียงแต่ว่าเป็นพระพิมพ์ที่หายากมากๆนะครับ ส่วนซึ่งผมก็ ถูกคิดขึ้นมาได้ว่าเขามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพิมพ์นี้นะครับก็คือ อย่างที่บอกไปในเนื้อหาก็คือ เป็นพระพิมพ์หนึ่งที่มีลักษณะคล้ายๆหลวงพ่อเงินทั่วๆไปแต่ข้างหลังมีตัวหนังสือนะครับผม เรื่องเล่าก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วเรื่องเล่าแล้วก็บวกทั้งความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วยเนาะ เท็จจริงประการใดนั้นท่านต้องไปสืบค้นเอากับเซียนยุคเก่าๆนะครับเซียนยุคเก่าๆถ้าเซียนยุคเก่าๆยังมีชีวิตหลงเหลือยังอยู่ทุกวันนี้ก็อาจจะได้คำตอบที่ ถูกต้องมากกว่า ของผมนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ